แรงกว่าสาริกาที่ช่วยสะกดใจคนน่ะอันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
เขาเรียก อ่า กาตอมป่าช้า
เนี่ยครับดียังไงครับอาจารย์
อ่ามันต้องเอาไม้ไผ่ข้ามทาง เอามาสาน
ครับ
แล้วก็มาเสกเรียกอาการสามสิบสองตั้งธาตุหนุนธาตุ
อืม
แล้วว่ามันสำคัญว่าเวลาเสกอ่ะ มันต้องไปเสกในป่าช้า
เหรอ
เสกในป่าช้าหรือเสกที่ หลุมคนตายอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วต้องนั่งเสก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 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมันจะมีนกบินมาเกาะ
เหรอ
ถ้านกบินมาเกาะนกบินมาร้องนะ ถึงจะใช้ได้ ถ้าถ้านกไม่บินมาเกาะนกไม่บินมาร้องเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้
ตัวตัวเนี้ยนะ
ใช่วิชาเนี้ยมันได้ทั้งเสน่ห์ได้ทั้ง เรียกจิตคนสะกดจิตใจคนทำให้คน อยากมาหาเรามารุมล้อมเรา แล้วก็เชื่อฟังเรา
อืม
มันใช้ได้หลายแบบ
กาตอมเหวเนี่ยนะ
มันใช้บังคับสะกดจิตใจคนดี
พวกผัวที่ไปมีเมียน้อยหรือว่าจะให้เขาเปย์เรานี่ก็โดนสะกดจิตเลยดิถ้าได้บูชาแล้วอะ
เอ่อก็ท่องคาถาเยอะๆนึกถึงหน้ามาแล้วก็ท่องคาถาเยอะๆเดี๋ยวมันก็มาเอง
โอ้โห